ชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นั้น ชาวราศีกุมนั้นจะถือว่าดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐี หมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานจะดีการเงินก็จะดีในช่วงของปีใหม่นี้นั้นก็ถือว่าในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีกุมนั้นจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆต่างนั้น ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะหมดความลำบากหรือว่าท่านเคยลำบากยากเข็ญ มาตั้งแต่ในช่วงของเดือนที่แล้วก็ถือว่าจะสิ้นสุดลงไปได้ต่อจากนี้ไปสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานต่อจากนี้ไปเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นั่นชาวราศีกุมจะหยิบจับทำอะไร จะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันงานจะดี งานจะเด่นทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสรรเสริญท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบางานอะไรก็แล้วแต่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานถือว่าชาวราศีกุมนั้นจะทำได้ดีบางคนนั้นมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีกบางคนได้รับเกียรติจาก ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ให้ได้ทำงานที่ดีมีชื่อเสียงในช่วงนี้ถือว่าการงานมีไปตลอดในช่วงนี้บางคนว่างงาน ตกงานมาในช่วงก่อนนั้นก็จะมีงานทำบางคนได้รับงานดีๆ ยิ่งทำยิ่งขยันในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้น จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จอย่างง่ายดายบางคนได้เลื่อนตำแหน่งบางคนนั้นก็มีโบนัส มีเงินจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้เรียกว่าไม่เดือดร้อน บางคนนั้นก็มีโชคมีลาภดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ชาวราศีกุมนั้นในเรื่องของการงานท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ตลอดถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ก็จะมีบริวารมีลูกน้องมีคนคอยสอดส่องดูแลช่วยประคับประคอง ถือว่าไม่ตกอับไม่อับพับอะไรในช่วงนี้แต่บางคนทำงานเกี่ยวกับ บริษัทห้างร้านก็จะมีบริวารอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้ดิบได้ดี จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ชาวราศีกุมนั้นในช่วงของเดือนมกราคมนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้ ในเรื่องของการลงทุนอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกุมนั้นท่านจะลงทุนอะไร ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็ไม่มีติดไม่มีขัดอะไรถือว่าโชคลาภดวงชะตาบุญกุศลที่เราเคยได้สร้างได้มานั้นก็ถือว่าจะมามาหนุนมาเสริมให้ดวงชะตาของเรามีความแข็งแกร่งในช่วงนี้ ในเรื่องของการหางานหาการนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าท่านก็ไม่เดือดร้อนหยิบจับทำอะไร ก็มีความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา เงินจะหาง่ายอีกเช่นเดียวกันทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ท่านจะประกอบกิจการอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านค้าขาย ก็จะขายของขายดิบขายดีมีกำไรกำไรวันๆก็ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั้นถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ทำอะไรก็มีโชคมีลาภในช่วงนี้ แต่มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสี่นี้นั้นอันนี้ชาวราศีกุมก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยในช่วงของ วันที่สิบสี่จะมีดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่ จะโคจรเข้าสู่ในราศีมังกรอันนี้จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีการกระทบกระเทือนเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานที่ท่านทำอาจจะมีการติดขัดมีการสะดุดหรือว่าไม่ลงตัวกันได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการทำงานการเซ็นสัญญงสัญญาอะไรในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดติดขัดได้การวางมัดจงมัดจำหรือว่าการซื้อการขายอันนี้ก็ให้ท่านใช้ดุลยพินิจพิจารณาให้ดีอาจจะมีการผิดพลาดได้ <coughs> ในเรื่องของการงานย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีมังกร จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีการสะดุดมีการติดขัดอยู่บ้างจะมีรายจ่ายเพิ่มมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นให้ท่านประหยัดให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยสิ่งของมีค่าอาจจะมีการสูญหายได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของวันที่สี่ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีมังกร การเงินการทองอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้ จะเป็นการดีในช่วงนี้ในเรื่องของการลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีคนมาชักชวนหรือว่ามาให้เราไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนในช่วงนี้ก็จะไม่เหมาะ ให้ท่านชะลอไว้ก่อนในเมื่อมีดาวต่างๆนั้นยังมีการโคจรโยกย้ายกันอยู่ในช่วงนี้ทำให้ชาวราศีกุมนั้น มีการกระทบกระเทือนได้ในช่วงนี้ แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบห้าของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นั้นดวงของท่านจะเปลี่ยนอีกครั้ง ในเมื่อวันที่สิบห้านี้นั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมังกรอีกเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศี กุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีอันนี้จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านการงานก็จะดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านสมัครงานอะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้งานที่ท่านไปสมัครไว้ ในเรื่องของการงานดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหา ชาวราศีกุมนั้นถือว่าจะมีโอกาสทองอีกมากมายในช่วงนี้การเงินก็จะหาง่ายการงานก็จะมีเข้ามาอยู่ตลอด ชาวราศีกุมนั้นจะไม่วุ่นวายจะไม่เดือดร้อนท่านจะเป็นคนที่เรียบง่าย ใช้ง่ายใจดีช่วยเหลือสังคมอีกด้วยในช่วงนี้ทำอะไรก็มีความสำเร็จ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั้น ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมังกร ชาวราศีกุมนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่รักคู่ครองก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันมีความรักมีความ สามัคคีปรึกษาหารือกันได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ก็ปรึกษาช่วยกันทำมาหากิน ในเรื่องของคนโสดที่ยังเป็นโสดอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้จะมีคนเข้ามาทาบทามจะมีคนเข้ามาติดต่อขอเป็นแฟนก็มีให้ท่านสังเกตดูดีบางคนก็ดีบางคนก็เข้ามาหาเพื่อผลประโยชน์ ถ้าได้ผลประโยชน์แล้วเขาก็จะไม่สนใจอันนี้ท่านระวังไว้มีทั้งดีมีทั้งสิ่งที่ท่าน ต้องระวังในช่วงของเดือนมกราคมนี้ในเรื่องของโชคลาภ ในช่วงนี้ก็พอมีอยู่บ้างการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชาวราศีกุมนั่นก็ถือว่ายังพอมี ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่ในช่วงของวันที่สามสิบของเดือนมกราคม อันนี้ดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ในเมื่อมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมซึ่ง เป็นราศีของเรา อันนี้จะทำให้เรานั้นต้องหวาดระแวง เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนอาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านนึก และต้องการการลงทุนนั้นอาจจะมีการขาดทุนมีการสะดุดติดขัด การงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นจะทำอะไรให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงของวันที่สามสิบที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุม อันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ หรือว่าอาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่นไปเหนือไปใต้ต้องระวังไว้ ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านใดที่สูงอายุโรคเก่าๆอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันท่านจะไปเหนือไปใต้ หรือว่าท่านจะไปทางไหนในช่วงนี้แต่หากว่าท่านใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการเดินทางจะไปเหนือไปใต้ท่านระมัดระวังไว้การระวังอาจจะเกิดขึ้นได้ก็น้อย หรือว่าอาจจะจากหนักก็กลับกลายเป็นเบา เพราะฉะนั้นคนที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของปลายเดือนมกราคมต้องระมัดระวังไว้บ้าง สรุปโดยภาพรวมท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่านมีดีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังตามที่เราได้บอกได้ชี้แนะ เพื่อเป็นแนวทางในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี